มอมือก่อนมอมือเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูที่ห้อตาเต่ารีดเน่ยเฉยไหมอ๋ออ๋อห้อนิดเดียวโอ้ยโหเราจะใช้เราเราวิธีทำให้จมูกเราหายใจได้คล่องนะครับโดยโดยผู้โดยนักร้องนำโดยนักร้องนำนักร้องนำร้านเบอร์รี่นะครับบอกตรงว่าคอไม่ต้อง ันไ้งลองถึงว่ามันขึ้นไหมมันขึ้นเหรอมันรู้สึกมันขึ้นตาบองขนาดนั้นเช่ยหมเขาสาบารถเขาสามารถเฉพาะตัวนะครับไม่ัดลองเรียนแบบไม่ว่านะครับสามารถสามารถสามารถอัานไม่ไหมสวัสดีครับวันนี้วันนี้มาทำอะไรครับดูดพริกไทยใช้ใช้ปากดูดหรืออะไรครับจมูกฮะโอ๋อหยา เดี๋ยวเอาให้สวยก่อนให้สวยก่อนให้สวยโอ้โหยาวมากครับให้สวยให้สวยกันนะให้สวยอ่าโอ้โหใช้หลอดนะครับใช้หลอดไม่ใช้หลอดครับใช้จมูกเลยใช้หลอดเลยครับเฮ้ยบอกงอนบอ เอาละเริ่มครับวัดก่อนนี้วัดก่อนนี้เท่าไหร่วะนี่นเอานี่วัดตอานี้วัดวัดก่อนนี้ใช่โอ้โหเด้งใบครึ่งแบงใบครึ่งแบงค์ยี่สิบใบครึ่งนึงอใบครึ่งอาใบครึ่งอ่ะวางเครื่องวางเครื่องใบครึ่งใบก็พอมั้ะเด็วพี่กล้องใบเดือดยากเงี้ยอะอ่ะเี้ย โอ้โหฮ่อฮ่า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 โอาฮโาฮ่าฮ่ติดใจ่า่าฮ่่ เยียม่าลองได้คร่าลองาลองเตรงแ้ลาให้ลองครับไม่ครับไม่ไม่ครับไม่โอ้หไม่ครับสามายครับรู้สึกไงครับตอนนี้เราเราถ่ายแล้วเราายให้คุณลองตองเลยถ้าคุณแน่คุณลองกับผมเนี่ย <c oughs> ขออย่างนี้ด้วยไหมคัน